มาบ้าน ไม่ไม่คิง บรรยากาศขายบัตรไปนี่
ขายสองตัว
ขายมา
แต่ว่าเมียนบ่ขึ้นเลยขายยำร้อยยี่สิบเก้าบาทคลิกลิงก์นะครับผมคลิกลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ
อย่ามาอย่ามา ฮ้อน
คลิกลิงก์ข้างล่างนะครับผมกลุ่มปิดกลุ่มใหม่เด้อพี่น้องเด้อกลุ่มใหม่บ่แม่นกลุ่มเมื่อคืนนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อแบบได้เบิ่งสคริปต์ใหม่ด้วยนะครับผมสคริปต์ใหม่ของ
เออ เพชรนนตุนมาอยู่บ่เพชรนนตุนโอ้
มาอีกครับผมเพชรล้นตุนมือนี้หมอลำคณะใหญ่ในภาคอีสานนะครับผมตอนนี้กำลังสี <laughs> กำลังสีเดิน
กำลังออกกำลังเดินทางมา
แม่นครับผมมีผู้นำทีมงานนะครับผม บอดชินจังนะครับผมบอดกล้องแต่ว่าบอดกล้องมือนี่เบิ่งทรงเพิ่นอ่าเพิ่นล้าครับผม
ล่าครับผมได้รับบทเทียนแล้วมันนี่
แม่นครับผมแต่ว่ามีคนน่ะแทนบอดกล้องอยู่นะครับผม
อืม
แล้วก็อัน บอดอันบอดบอดอีกเพิ่นเสียกำลังสิเดินทางมากับบอดชินจังนะครับผม
อืม
ตอนนี้ เดี๋ยวอัน คณะเพชรนนตุนนะครับผมกำลังสิเดินทางมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ดูได้
ข้างล่างครับ
วันนี้วันเดียว
แม่นครับผมเบิ่งได้มื้อนี้มื้อเดียวนะครับผมมื้ออื่นของห้องกสิมีกลุ่มปิดอีกเช่นเคยนะครับผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเบิ่งได้มื้อเดียวอีกคือเก่านะครับผมกับพ่อ
แมนครับ
จง
พัดอากาศเย็นดีเนาะ
เย็นจนเหงื่อออกไอ้ตอนนี้
พ่อนอนครับพี่น้อง อย่าลืมมาจับจองที่นางเด้อครับผม
พื้นที่เรามีจำกัดนะครับผมมื้อนี้ หน้าพิเศษ
น่าจะยกเลิกไปก่อนเพราะมีข่าวเสียหาย <laughs> ยกเลิกอีหยังครับผมขอนแก่นปกติดีว่าปกติครับผม คือว่าวินหัวปะคัก
โอ้ยวินหัว
ซื้อบัตรเด้อครับพี่เราซื้อบัตรจองตั๋วผม
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับตอนนี้เพื่อนกำลังสี่ ยกป้ายเขียนนะครับผมประกาศกำลัง
เพิ่นถามว่าแผ่นดินไหว บ่ประขอนแก่น บ่รู้เรียงหยังเลยครับ
ก็รู้ครับผมนอนอย่างเดียว
รับปานตายมาหอดเจ็ดโมง
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไว้ ซ้ำ
ปั๊มคือหอน
ใจเย็น ตอนเจ้าบอกเลิกกันสา
บ่รู้ตนไอ้บ่
รู้บ่ว่า
นี่มาแล้วบุญเข้ามาแล้วนะครับ
ได้
มาแล้วครับผมมาแล้วมาถึงแล้ว
ป้าที่ทุกวัน
สวัสดีครับมาหอดจะถึงไปที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
มีแต่คนใส่แว่นตานะครับ
สวัสดีบอสฟิล์มครับ
พอดีว่าตาแข็งเหมือนเดิมอีกแล้วครับ
พี่น้องใส่แว่นตาเนี่ยไม่ได้มาจากเทอย่างนี้นะครับเปิดออกมาแล้วมันดำ
ใส่เลย
เปิดออกมาแล้วตามันคือเรา บอกครับมันมันมันดำมัน
ตา
นอนบน
แต่นี่มัน
ทำบุญดิเอาขึ้นไปนั่งใส่โอ้ใส่ไปใส่ไป
โอ้
ใส่ไปซะโอ้ย
ครับผมนั่นแหละ
เอาเจ้าเฮ็ดตาเคียเจ้าเฮ็ดขึ้นได้หรอ
เอา
เจ้าไม่ต้องเฮ็ดตาตรงหรอก
เอาไปที่โทษนั่นละคุณเบิ้งครับคุณเองเราปากลายแล้ว เฮ้ยเป็นศิลาคนเฮา
ครับพี่น้องวันนี้นะครับเราอยู่ที่ไซเกาะ
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับอยู่ที่วัด
นำ
ท่าน้ำพองกันวะครับ
เข้าไล่โอ้แมน
ครับผม
เราอยู่ที่น้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง
คอมเมนต์กับว่าขึ้นพี่น้อง
เวทีมันก็ เวทีมี
วันนี้ไม่มีคอร์สแว็ก
แคทวอล์ก
เออ
อ่ะ
ก็บอกกับว่าทองปีนได้นี่
ปีนทอง โอ้ยเงินไหลพี่น้อง
เอาไปนี่ติดตะโดดระบบของหัวตะหินมาไปเขาเปลี่ยนใหม่ป่ะครับเนี่ย
มันมีสองอันไง
ที่โดนแล้วมีอันเดียวเมื่อวานเฮากับนี่ล่ะใส่
เปี้ย เอาผมไม่ได้มาหนาเวทีเนาะ
เอาเถอะ
นะเราก็เพิ่มคางเอา
อ๋อเริ่มซื้อบัตรจองตัวด้วยครับพี่น้องคืนนี้มีกลุ่มปิดอีกแล้วนะครับแต่หน้างานชมฟรีคำคืนนี้แต่ถ้าผู้ใดรับชมทางออนไลน์เราก็มีกลุ่มปิดหนึ่งร้อยเก้าบาทเท่าเดิมครับ
สนับสนุนลูกๆโตเกียวพี่น้องสนับสนุนนะครับโตเกียวมิวสิกครับเด้อ
แมนครับ
ครับ มื้อนี้ของกินขายคือเก่าพี่น้องเอาอีกแล้วนี่
นี่พอยังแนกว่าสิรถความก่อนว่าสั่น
คุณเอกถามหาเจ้าของกินโอ้ย
ป้าจิตเถอะ
วัดท่าน้ำพองน้ำ
วัฒนพร
น้ำพอง
วัฒนพรโอเค
แคบคัก แม่นครับแคบอยู่ครับ
ยินดี
แตะวากะฟรีเนาะ
ครับ เป็นการดูแบบอุ่นเนาะ
เนี่ยครับ
เฮาตีบ่ได้เด้เพราะว่าฟรี
ปาด มันก็มาจองหลายแท้
เป็นจองไว้แล้วจาก
ไทยทาอุเทน
จากน้องบัวน้อยก็มา
อ่าน้องบัวน้อย
เจซับ
น้องบัวน้อยทางไหนเหรอ
น้องบัวน้อยอันอยู่ใกล้ๆบัวใหญ่ครับอันเนียนทั้งนี่นะทำห้อง
อันนี้เจ๊เคนไทยอุดม
ไทยอุดมมานะป้า เคลื่อนย้ายจองแล้วจากแฟนบอสบิ๊กกิ๊กช็อปเปอร์ปะนะ แฟนบอสบิ๊กกิ๊กช็อปเปอร์ปะนะ
มาจองเดี่ยว
แม่ทุนมาจองแล้ว
อันนี้จากไหนครับนี่ขออนุญาตสัมภาษณ์เลยครับจากที่ไหนนะครับ บ้านโคกกลาง
อ่า
เอฟ ซี ผู้ใดพิเศษป่ะครับมื่อนี้ เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ จองอยู่แล้วพี่น้อง
วันที่สิบ
ร้านมัน
เครื่องพื้นหน่อยมาเถียนั่งผู้เดียวบ่
จะมาบอกกันอย่างจะมาบอกกันสามสิบสองอีอย่างนะบึ้งแล้วเราพูดได้สอง
ตัวสองผืน
มัดหมียังไม่มานะครับ
ต้องซื้อที่ตัวนึงแต่ว่าขาย สวยสบายสีดำ
เปลี่ยนกับเราดีล่ะ
อุ้ยนี่ไม่เขาจะมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย น่ารักมาก
เดินไปก่อนผมที่ซื้อเนี่ย
เขาก็นี่ไงโตเกียวเอ้ามันก็ไม่มีชื่อ
นี่ไงมีชื่อไงแต่ว่าผมไม่มีไง
โตเกียวมิวสิกมันตัวเล็กไงอันนี้หนีแต่โตเกียว
ไม่เคยเห็น
ของยูรีก็เป็นใหม่ๆอันนี้ใส่เกียร์เลย
ผมใส่ลายเหรอครับผมมันซื้อยูรีซื้อตลอดบ่
ผมมันตัวไม่ตัวไม่ซีตัวไอ้
พี่น้องอันนี้สังเกตตัวไหมอันหัวนมครับ
บอก
อันนี้ของเก่า
ทำไม
ผมซักแล้วซักอีกแล้วผมก็
คือหลายคนกับนะ
เขาไม่ได้เอินว่าเก่าไอ้เบนเขา
โอมคาลูกู
ปลูกหันนุมาเนี่ยนะเพลงเพื่อนพี่น้องผมไม่ได้เก่าเขาเอินว่าผู้ชายวินเทจครับ
วินอย่าง
วินเทจเขาเอินว่าเก่าเนาะผู้ชายวินเทจ
มาแล้วครับท่าน
ว่าต้องแบบมันมานะมาแล้ว
เออ
ยังว่าไหม ไปไป
ได้ยินว่าเพิ่นบอก
ไอ้เบนไปทางไหนในแล้วไปรีวิวใส่ห้องมือนี่
มาได้ไปใส่เลยมื้อนี้
แคนไป
เพิ่นเบิ่งเวทีไปเบิ่งแล้ว
เวทีมันอันยางท่านสะดวกขั้นอื่นไป
เข้าไปเบิ่งรอบงาน
พี่เฮาสามคนนี่ล่ะ
เราไปเบิ่งรอบงานป่ะครับ
ลองงานบ่ย่างตลาดบ่ไปไปไปย่างตลาดก่อนไปตัดไป
ห้องน้ำเขา
เออไปไปเขาย่างกับกูเนี่ยค่ะ
มาหันของพ่อจอมยุทธพี่น้อง
เออ
พวกคนเน้นไม่ยิงกันนะ แม่นแม่นนี่
แม่นครับรู้สึกไปกลางปีกอยู่หั่นล่ะ
แม่ไม่ได้นะบู
ไปกลางปีก
อันนี้เป็นมุ้งพี่พี่บนนี่
เบิ่งเสียกฟางเป็นเฮ็ด
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปทั่วทั่ว
ขออนุญาตขออนุญาต
เดี๋ยวก็ไปเอาเกี้ยวน้ำเหมือนกันไปห้อนไปบ่ ไปบ่ไหว จองแล้ว
สาธุอาจากบ้านป้าไว้อนุโมทนาเด้อ
เอาโทษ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  นี่ไอ้ ไอ้วิเชียนกับมาฮอดแล้วไอ้วิเชียน
อ่าตอนแรกผมว่าสิย่างไปเปิดประตูฟังน้ำพุ่นย่างไม่เห็นไอ้
อยากอยากฟังเพลงอันนั้นแหมถึงขาดเจ็บแหม
สิถือว่ามันเป็น
ทรงเนี่ยครับทรงทรงแกเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้กูตีนะ ชอบเป็นการส่วนตัวได้ไหม
นี่ ม่วนหลาย
อันกำลังจะหาสร้างเขาเขาจอดได้ครับข้างในมีจอดอยู่ในมา
ได้ครับ
นี่ครับตลาดบัตรอ๋อมที่รองอยากอะไรออกทีละขั้นจะนะ มีสอนสอนสอน โอเคครับ
มือมือแรกเราจะไปนอนอยู่ที่ไหน
ฝากนะครับมันนี้ฝากนะ
โอเคนะครับฝากในเดิมมือแรกให้กำลังใจที่งานโตเกียวมิวสิคนะครับที่ลำพองเนาะที่ถนนเลย
ถนนเลย
ไม่ได้มีกลุ่มปิดน้ำด้วยครับ
กลุ่มปิดนั่นนะครับอย่าลืมสืบตัวของมาสืบกลุ่มปิดด้วย
เนี่ยครับร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ไม่กำลังใจทีมงานนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ไอวิเชียนเล่าผักผ่อนเด้อครับผม
ไปเพิ่นเอารถกลับไปจอดข้างในครับ
สวัสดีครับ
นักเรงพอ
เพราะไอ้ทั้งหมดเนี่ยมาเอาไอ้เดียวอยู่พี่
พยางบาบันนี่เฮา ครับผมขอบคุณครับ
เป็นนักอู่แล้วบนข้างขางมาเลยเว้น
สิถือว่ามันเป็นกรรมของไอ
มื่อนี้คนที่สิมาอันนี้สิมีสองระดับเนี่ยครับพี่น้อง
เออ
สิมีระดับบน
ห้วยแยกส้นสันพร้อมบ่ อาทัวมาเบิ่งโตเกียวเลยแยกส้นสัน
เส้นบนเส้นล่างจะมาโซน A โซน B ดีกว่าน่ารักเนาะ
อืม อืม
โซนอันนี้จะเป็นโซน
โซน วี ไอ พี หน่อย
วี ไอ พี
นะครับ
นี่
หน่อย
ข่อยบ่กล้าอยู่ใกล้ตึกใกล้โบสถ์หรอก
ช่วงนี้มันบอก
อ๋อเป็นไหวนะครับ
แม่น
เออเราก็เป็นห่วง
เออพี่น้องว่าแล้วกับอีหลี
ผม
เป็นห่วงเพิ่นเนาะ
แต่แต่ผมรับบ่รู้เรื่องเลยว่ามันจะดิ่งไป
เพราะว่าเมื่อยแค่
ไงนะครับรับบ่รู้เรื่องเลยตื่นมาเห็นข่าวก็ตกใจอยู่ป้าดว่า
ออฟฟิศเฮาอยู่บ่เมื่อเช้านี้
ไอ้เป็นเป็นเวียนหัวอยู่
แม่นบ่แต่ผม
แม่นบ่ไอ้กินเบียร์ไปสองขวด
โอ้ยมันเป็นไปนะ
บ่
มันบิน
อันนั้นหัวจะไหวเหรอ
บ่บ้าบ้าไปแย่งแย่งตลาดกันนะ
ไปเบิ่งก่อนนะ
ย่างตลาดครับพี่น้อง
นี่นี่หยังเบิ่งมื้อนี่
มีอย่างแนวเนาะเขา
มันดีครับมากไม่หลากหลายสไตล์
เอาคู่คู่เนี่ยคู่เนี่ยถือกล้องเนี่ยอันส่งกับขี้
ส่งเขาดักดิ
ส่งกับขี้ก็ลืมมันคือผู้สาวผู้สาว
เดี๋ยวคือบ่ขี่รถเจอขี่ส่งได้ไง
เห็นบ่นั่น ไปก็ดู
นี่พี่น้อง จอมยุทธหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่จอมยุทธได้เนี่ย
กินข้าวแล้วไปเนาะครับ
อ่ะเราไปดูด้านนอกกันก่อนแล้วกัน
เอ้ยเน้น เน้นนี่กินข้าวได้กี่คาบมั้ย กินหรือกินได้ตลอดกะจังไปอันกะจังไปอันอัน
ส่งอาบัต
อาบัตเอา
ไม่กินได้สองข้าวเช้าเที่ยงจะสิเป็นนมหรือว่าอย่างสิครับ
ส่วนมากก็เป็นนม
สวัสดีอาจารย์เอครับอาจารย์เลือดสุดหล่อครับ
อาร์ตสุดรอสวัสดีครับ
ครับ Happy birthday to you ครับ
อ๋อมันเกิดก็ ดูแต่เกิดดูได้เกิดได้ดู
Happy birthday เกิดทุกมือให้โอ้
ทุกคน ทุกคน
เอามาจบพักกันกินหยังละไปนี่
เรียบร้อยเลยนะครับทุกผม
แล้วครับแต่ ยางบึงซื้อว่า
เออ
มี
ในงาน
งานบรรยากาศงาน
คุณเอกเจ้าบ่ฮ้อนบ่เขาโอ้โหหน่วยเจ้าเฮียงว่ะ
นี่พ่อค้าแม่ขาย
เจ้าเสียออก
แต่กันแดดเนาะ
แดดอยู่ใส่
เสือแล้วสกกระเปือนแล้วก็เลย
เสือผมมันเบียดผมเลยเนาะผมกูใหม่
บ่
ผมซักรถได้มันบอ้ก
โอ แต่เสียบก็ไปซื้อมาแล้วเหมือนกันนี่เสียบหลายเออ
บัวว่า
เสียบหลาย
พี่ตั้มแซ่บ แซ่บบอ
เสียบเสียบเสียบ
อยากจะซิมไปเลย
ขัดใส่หมดสองจานเลยเหมือนกัน
ตำบักหุ่ง
บ่ได้ตำเองเนี่ย ส้มตำ
อ๋อแม่ค้าซื้อส้ม
เนี่ย
ส้มตำ ส้มตำ แม่ค้าแล้วซื้อส้ม
อันนี้อันนี้เคยกินแล้วเหมือนกันนี่เคยย่างแม่นี่
เนียนบอกสวัสดีแล้ว
แม่ป้าถึงผู้จบบ่งามเนี่ยแม่
แม่ขายบัตรซอยหลานนะแม่ครับบอกบอกแม่แม่ซื้อบัตรเนี่ยครับว่าอย่าลืมซื้อกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยจำได้วันนี้
บ่สอนแม่ซื้อบัตร เออ
อย่าลืมซื้อกลุ่มปิด
โอ้ย
เออ
ร้อยยี่สิบบาท
นะยี่สิบเก้าแม่ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าบาทเนี่ย
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ลูกโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับไป
เออแถม
ให้เป็นกำลังใจลูกโตเกียวมิวสิกด้วยนะลูก
นะ
เอ
ขอบคุณคร
อั
บป้าแม่คอยนะแห้งบอกกันเมื่อเลี้ยงแน่นอนครับ
จ่ายไปยี่สิบบาทไปผู้ใดมองเดี๋ยวก็จ่ายยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แมนบอเอาไว้จากไปจากให้แม่แซ่บถือใจแม่ผัวนัวถือใจแม่เฒ่า
กู มันบ่ขึ้น
เขาเป็นอยู่นี่บ่ขึ้นเนาะแม่นบ่
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
ยูรีไปเข้าห้องน้ำนะครับไปยังอีกนะมียังอีก
แม่ครับ น้องยุรีแล้วปวดท้อง
หลากหลายอย่างตัวเป็น
อ่าอะไรนี่
แต่มันสิขายดีก็คือตำเพราะว่า
อะไรเบิ่งคอมเมนต์หน่อยได้เจ้าเอาเอาเสียงลงกันนะ
กิน กับเยี่ยมกับเบียร์กับเรา
ปลาไอ้
ลูกศิษย์ทอดกับมี่
ส้มตำปูปลาร้าตำปลาตำมั่วยำบักม่วง
ปีไก่กับมี่
ปีกไก่
เออ
ไข่ต้ม ฮอดดงฮอดดอก
แมน
น้ำปอกน้ำเป้าน้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่
ผู้ใดขาดกับกงกับแก้ม
น้ำคอกน้ำแข็งมีหมด
เออ
อันนี้ย่างปลาหมอกปลาหมึก
อย่าลงอย่าลืมมาส่งมาซื้อ
เออ
ตัวก้มตัวเกี่ยวพี่น้อง
ซื้อกับเขากับน้ำเป็นกับกงกับแก้ม
บ่มีเสียงจ้า
เราอยากปลาปิ้ง
เมนว่าบ่มีเสียงจ้า
เสียงมันมี
มีเลย
เร่งเสียงขึ้นนะครับผม โอ้
ออกเสียงขึ้น
กระทบใจเหมือด
ก็จะตกร้านปิ้งปลาหมึกนะครับปิ้งปลาอีเฮือที่ยังสดๆอยู่เลยนะครับปิ้งปลาอี เออเนี่ยผู้ใดอยากจะมาส้มบัวขากันแล้วรอ
น้องส้มปล่อยวันนี้วันพระนะ
เนี่ยน้องสมปอยสิ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เอาเสียงขึ้นนะครับผมเออได้ยินบ่เจ้าได้ยินบ่ขึ้น
ยินผมยิน
อาจจะเป็นกับเน็ตแม่หรือเปล่า
บ่บ่เป็นน้ำเฮาแล้ว
เสียงปกตินะครับแต่ว่าต้องพี่น้องต้องเอาเสียงจากโทรศัพท์นี่ครับมันจะมีปุ่ม
เอาขึ้น
เนาะ
เออ
เอาปุ่มขึ้นในเด้อแม่เด้อปุ่มเพิ่มเสียงขึ้นก่อนนะครับ
ผู้ใดมาจากเขาสวนกวางคันเขามาทางนี้ทางแรกจะเจอร้านปลาหมึกอันดับแรกครับผม
เออ
เออแต่คันเขามาทางพุ่นไม่รู้ว่าร้านอีหยัง
มันก็ไปเบิ่งตัวปะครับ
อย่าลืมมาส่งมาซื้อนะครับลูกทรงลูกสิ้นปลาวงปลาหมึกมาแล้งครับเอาไว้แก้มลงแก้มเหล่าแก้มบงแก้มเบียร์นะครับ นั่นละมันก็บลงบลูกด้วยกัน
บ้า รถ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  ข้ามทางกับพ่อไรบ้านนี่ ไปทางพุ่นกันดู พุ่นละ ปาดอาจารย์นักดนตรีบ้าง โตไปยัยกินสร้างน้อย
โอ้ย
โอ้ยคือว่ามันหนาเด็กด้วยนี่
ก็จังไหน โอ้โห เบิงเบิงเบิง
ไปไปไป อันนี้เอียงนี่
อันนี้มันมันสิเป็นบุญนะครับ
เออ
เอาเข็มจ่อ
เอาซื้อซิมบ่
จะขึ้นมา
เงินเศร้าบาทเขาอยู่ใส่ป่ะ
จำได้ว่าอันคอยกินลุงงานอันนั้น
เออเขากินอยู่อ่ะ
ซื้อสู้ไก่กินเนี่ย
ได้ได้ไปเอาอันไหนผมซื้อให้
เอาเป็นเอาอันไหน
เอาอันไหนกันนี่เอาสมๆนี่
เอาอันสีส้มหนึ่งอันครับแม่
เออ
ลูกละเท่าไหร่ครับ ลูกละสิบบาท
เอ้ย
อ๋อ
ลูกเท่าไหร่น้อง
น้องครับเท่าไหร่ครับ
ประยิ้มบักคักเลยว่าน้อง
เอาสีชมพูน้ำครับอันนึง
ชัดเจนน้องเบนรับชมจาก
ครับผมขอบคุณครับ
ผมนั่นว่าสีเนียงไอเบนพี่น้อง
เอื้อนข่อยเอาเงินเจ้าไปตอนลอยหนึ่งเมื่อคืนนี่ก็ไปใส่เหมือนละเด้อขอเซเว่น ขอพ่อได้กินเนี่ยย่างเด้อ
วันนี้วันพระส้มปล่อยต้องมาเจอนะจ๊ะ
อ่าถ้าอยากเจอส้มปล่อยต้องซื้อ
ไม่ต้องแต่งส้มปล่อยนี่นี่
ยี่สิบบาทมาครับแม่เออพี่เอื้อยหนาวโอ้ยน้องเออ
ไอ้ไม่ได้ไหน
เอาให้เป็นซิมดู
โอ้ยน้องกับเอื้อนบ่ถึงเนาะ
เขาต้องเอาใส่ปากก่อน เรื่องมือนั่น
น้องตัวเจ้าเดี๋ยวเนี่ย
อีหลีเอเวนเอาเดี๋ยวขอถือกล้องให้
บอกว่าไอ้หูอยู่
บ่เอา
มันต้องจิ้มก่อนมาครับหรือว่าไม่ต้องเอาเข้าปากแล้วก็จังเจาะ
บ่เอาเข้าปาก บ่เอาเข้าปากไปแทงในปากเอา
กินก่อนแล้วจังจิ้ม
เออ
บอกอีกข้านใคร
บ่ได้มันได้อยู่ข่อยเคยเห็นอยู่เอาไทยเอาไทยให้เอาไอ้
อาปาก
มันอีดีดปากคอย
บ่ดีถือกล้องถือกล้อง
บ่ดีดบ่ดีด อ่า
ปากมันเป็นยังข่อยเคยเห็นอยู่
เดี๋ยว
มันอีดีดปากคอย
บ่ดีข่อยเคยเห็นอยู่อ่าเฮ้ยจะไม่ต้องยาน จะไม่ต้องยานข่อยเห็นหลังเวทีอยู่
โอ้ย
อีหลีเจ้าอาปากเร็วๆอ่า
เออ
อย่าอย่า
ไม่โอ้ไม่เดี๋ยวออก
อย่าอย่าเฝ้าแอะข่อยบ่กล้าจอแล้วมันติดน้ำลายจอแล้ว
เอ้า นั่นน่ะ
เยี่ย
มันอีดีดปากคอยไหม
ภาพเสียงชัดเจนมาก
เจ้าย่านเนาะเอาอีหลีเบ็ดมันเป็นอย่างนี้มันปึ๊กแล้วมันก็แปะ
อ่า
มันอีย่อยเห็นเสียคอย
บ่ย่อยบ่ย่อย
สวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ
เชือดคักเชือดคัก
ครับผม ป้าจดคักป้าบ่สนใจแฟนเลยว่ะ ป้าไม่ใช่ปอกแม่ พูนพูนพูนย่างเขาล้านไปอีฮื้อเซย
เจ้าเจ้าจ๋อแล้วแล้วขอเดี๋ยวแก้ว
เอา เดี๋ยว หาใครจะเข้า
จองไหนจองพี่
อย่างนี้
บอกเฮ็ดไปทัวร์ได้เนี่ย
เอออันนี้
เจ้าเอาเอาเข้าปากกันแล้ว
อืม
อ๋อเขากินยังสี่บ่
เอามันก็บอกออก
มันแดด
เว้ยมันตีทำร้ายเจ้าหรอมันก็เลยบอกว่า อืม
คอยดูเราก็ได้
ไร้ปีศาจ
เอีย นะครับ
แต่ว่า
อยากยกครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ
วันนี้แสดงที่ไหนจ้าเพิ่งเข้ามา
ผม
วันนี้เราแสดงที่ วัดท่าน้ำพองนะครับผม อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเต็มวงฟรีหน้างานฟรีเด้อมันนี่พี่น้อง หน้างานฟรีนะครับวันนี้นี่นี่ หน้างานฟรีนะครับแต่ถ้าใครดูทางบ้านต้องซื้อบัตรนะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทลิงก์ด้านล่างเลยครับทุกคน
แม่นครับ
นะครับ
มาบันเจ้ารีวิวไป
ไปซื้อบัตรแล้วจ้ารออนุมัติจ้า
ยังก่อนเกินยังไง
เด็กเสียค่าไฟต้อง
อ๋อเลื่อนไฟมา
โอ้ยเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นแต่ว่าไอ้ที่มันซื้อซื้อเฟซเพิ่น
เอาบอก
อันนี้ยังนี่
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเฟรนช์ฟรายครับ
บาสมันขายดีครับเหมือนเหรอพี่น้อง
ป้าดพี่น้องขายดีหลายจนเหลือแต่ถาดเปล่า
โอ้ พอท่านเดี๋ยวตั้งปอบมึงเลย
เอาบอกครับ ป้าดจะรู้เนี่ยว่าขายดีตั้งแต่เมื่อวานแต่เนี่ย
เออ
ป้า
นึกว่ามันขายเหมือนแล้วแหละ
อันนี้ขายยังก่อนครับแม่
อันนี้ก็เหมือนคือกันป๊า
ป้า
ด
ขายเบิร์ดแล้ว
ขายขนมเบื้อง
ขายเบิร์ดแล้วบอกครับ
ป้าดจิโตขายดีขายดีครับ
ขายเบิร์ดแล้ว
ป๊าดขนาดคนบ้านเริ่มเลยนี่
คนมาท่านอะไรเนี่ย
ป๊าดดีใจหลายๆครับป๊า
เหลือแต่ถาดเปล่าป้าดีใจน้ำเด้อครับพี่
ด
เบิร์ดจะไหนเบิร์ดหอดจะบ่มีหอดข้ามน้ำมัน เบิร์ดแล้ว
ขายดีขายดีบัตรทุกไทย
น้ำจิ้มกับเหลือ
เออ
เบื้องเอาเลย
เอา
เบื้องน้ำกับเบิร์ด
ป๊า ด
โอ้โห
สวรรค์โตเกียว
นะครับน้ำลำ ใหญ่สดนี่นะครับพี่น้องอยู่ข้างหน้าเลยครับหน้าวัด
นี่
น้ำลำไยสดอยู่โซนนาวัดนะครับปากกำแพงเลย
สิ้นควัดครับ ไปห้องไปนั่งเข้าไปครับ
ไอ้พี่น้อง
น้องพอดารา
มาพวกพี่บ้า
ดารา
พวกพี่บ้า
ดารา ครับเจอน้องแอนนี่
ดีอย่างไร
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ FC เพื่อน
อ่ะ FC ฟันน้ำนมครับ
อ่า
โอ้ย คือสมัยสวรรค์กูอยู่ข้างหลังแท้
เฮา
รู้สึกแผ่นดินไหว
น่ารักแท้
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ
ทั้งซื้อตั๋วทั้งมาเบิ่งเองเลยครับผม
แม่นครับ
คอยสิได้เบิ้งโมเนาะมือนี่เป็นอย่างน้อยครับคุณมังออนหีบแก้ว
สิได้เห็นเจ้าของอยู่กล้อง
โอ้ยน่ารักเนี่ย
คุณมังกรหีบแก้ว น้องลีโอนะครับ
ป้าดก็สิได้กินไงบ่คือว่าพิซซ่า บ่บ่กินไออิ่มแล้ว
กินเร็วกันเนาะ จะเล่นมุกยังของเจ้านี่
บ่กินกินเลยไออิ่มแล้ว
นี่ฟิวแฟนมาผมซื้อกล้องให้
เออฟิวแฟนมา
เอาผมซื้อกล้องให้เอาป้อนไหมดู ป้อนผมสิเอาไปให้พี่ป๊อกกี้เบิ้ง
ปาด
พี่รีวิวก่อนนี่
บ้าน บ้านเจ้าของสิซื้อตั๋วหรือสิไปเบิ้งอยู่วัดเองเนาะ
เจ้าก็เป็นคน เอออันนี้เป็น
อันนี้คืออะไร เอา
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
เพื่อนบอกว่าสิซื้อบ้านหรือสิมาเบิ้งเองวัดวัดไกลบ้านอะไรเนาะ
ทั้งซื้อทั้งมา
ซื้อสองอันเลยดีกว่า
เอารีวิวก่อนนี่รีวิวก่อน
รีวิวอันนี้พิซซ่าสิบแถมหนึ่งปาด
ครับ เหมือนละแม่อันนานี่ขายดีครับคุณอำบุญ
ท่านเองท่านใส่
หน้าเขาเยี่ยก่อนหน้าเขาโพดอบชีสขายดีแห้งพี่น้องปาด
อ่ะ ฮะ ปาดแสดงว่า FC เข้ามากิน
เนี่ย
ปาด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 
นั่นนี่ขายดีก็มู
อืม
ขายดีจนจนบะมี่แบบเสียแป้งเลยพี่น้อง อ๋อโอ้เป็นผมมาอีกแล้ว
ร้านนี้อ๋อเฮ็ดดีบ่มีชีสเลย
อ่ะ
มีแต่แป้งล้วนๆ
เอาเจโอ
บ่เวียนบ่ <laughs> ปาดตาเสียบมาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เลือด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 
อ่า
มันสิอ้วน
พิซซ่าเขาเอิ้นว่าอย่างกับพิซซ่าหน้ามินิบอกพิซซ่าพิซซ่ามินิ พิซซ่าจิ๋วพี่น้อง
อืม
แบบกินอันละคำไปเลยอ่ะ
บ่ได้เจ้ายังเว้าไปปวดอะไรครับ
เอาขันพ่อเสื้อเบิ้งพอจะเป็นสกินในเบิ้ง
จ่ายเงินก่อนบ่เฮาบ่กินฟรี
เออเขาต้องจ่ายเงินก่อนเนี่ย
ต้องจ่ายอย่างเดียว
พอจะเป็นสกินในเบิ้งโอ้ยพ่อยังได้
ข่อยบ่กิน
พ่อยังได้เอามาเลยสิบบาทเร็วๆ
เดี๋ยวจบถือถือเป็นคอมเมนต์ถือก่อน
บอบอเจ้าสีใสเวลาเรื่องเงินเดี๋ยวพ่อยังเรียกเขาสีใส
เอาออกไปก่อน
สิบบาท
เจ้าเรียกเอาเลย
หน้าใดหน้าใด
เราช่วยกันอุดหนุนนะครับ
เอาปูอาชีพมาบอเอา
เอาโลน่านี่โลน่า
เออเอาเอาบูรณาชีสมันกินอันละคำได้เลยเดี๋ยวพี่เบนจะทำให้ดู
บัว น้ำอุ่น
อาดิโอ
โอ้นี่บอล อะไรกันเลยกันเนาะ
แมนครับผม
บ่เอา
เออนี่
ข่อยอิ่ม
น้องเป็นคนรีวิวมันกินอันละคำได้นี่
โอ้
พิซซ่าจิ๋วไม่กินอันละคำได้หนึ่งสองอ่ะบอฮอนบอฮอน
เอาไปถือ ถือไหนจะได้เห็นเจ้าเออ ลำไยน่ากินเดี๋ยวไปกินครับ
นี่คนเจ้าเจ้าย้ายขาดกรอบได้
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดซับประกอบให้เด้อแต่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  รีวิวจะกินแล้วจะต้องรีวิวเลยว่ารสชาติเป็นไง
อ่ารีวิวเลยครับมันเป็นยังไงครับหนึ่งสองสาม
เราหยำอยู่
เอาเจ้าขึ้นมาบอกว่าแม่รีวิวหนึ่งสองสาม
เราหยำอยู่
แซ่บแซ่บ
เออเห็นมาแซ่บ
เออ
กรอบ
นะครับบานไม่หลายใส่ได้พี่น้องคุณนะ
กรอบนอก
กรอบนอก
กรอบใน
เอา
เอากรอบนอกนุ่มใน น่าเห็นมาแซ่บพี่เดียว
ครั้งแรกประเทศไทยที่เกิดแผ่นดินไหวแมนอยู่ครับ
แล้วรอบต่อไปเป็นรอบของคุณแน็กนะครับผม
รอในกลุ่มแล้วนะคะครับผม
เดี๋ยวรอบของคุณแน็ก
พี่เบนซ์สู้ๆจ้า เอาคอมเมนต์มันมาขึ้นนะนี่เนาะมันขึ้นนะพี่
กรอบ
วันนี้แน็กสกินนั่งกว่า
อืม
เขาพูดบอกว่ามันออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยห่อนเลย
เจ้า
มา
สิเด่นยังปรึกษาข่อยก่อนเด้อ
อันนี้แซ่บไหมแซ่บเหมือน
อ่ะต่อไปเป็นคิวคุณน้ำอูนแล้วกัน
เอาแซ่บ ไม่ใช่ของคุณแน็กครับเพราะว่าน้ำอุ่นเป็นคนจ่ายคุณแน็กต้องเป็นคนกินนะ
อืมตากูจนสวด
นี่พี่น้อง พิซซ่าจิ๋วนะครับอ่าอันนี้จ่ายไหมครับไปก่อน
เราก็จะโรยผง <laughs> อันอันนั้นแหละ
อ่าอาดู
เกโซ่นะครับภาษาไทยเราพูดไม่ได้นะครับ <laughs> จะหูอยู่หวังไงอย่าง
เอา พอครับ
บอบอบอเอาวางเลยวางเออ
พอเอา
เออเอาต้องใจเงิน
มาได้
มารอบต่อไปเป็นของคุณแน็กนะครับฮะ
เจ้าบีบก่อนนี้เจ้าเจ้าบีบให้มัน
เจ้าเห็นปากข่อยง่ายทำไมเจ้าเห็นโตข่อยน้อยๆคนนี้เอาดีๆ
ว่า
น้ำอุ่นเจ้าปากกวางขั้วมัว
เอาป้ามันจะเป็นจะมาจะสิจะค่ายออกมาเดี๋ยวนี้
เขาในท้องอะไร
อ่ามาคุณเนี่ย
ฮะ
ถอดเอววะนั่น
บอกมันเออมันใส่รีเทนเนอร์กินไม่ได้เรื่อง
ได้
มันสิ
เอาบัก
มันกินไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
มาเดี๋ยวเอา
ได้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 
ให้
เป็นยังเจ๊กๆอยู่
มา หนึ่งสองสาม
โอ้
อุ้ยปืนคอลึก
เมิดเมิดเมิดอย่าอย่าใกล้
อย่าค่ายเด้อ ปาดคอเลือกแห้งคนนี้ ปาดเห็นไหม
งานฟรีครับหน้างานฟรีแต่เรามีกลุ่มปิดเด้อ
ครับ พิซซ่าจิ๋วบอกเลยว่ากินได้อันชิ้นละคำจริงๆนะครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ดูว่า
เอาเอาอีกคำหนึ่งหนึ่งสองสาม
มันมาเปลี่ยนได้หรอ
ไปยำก่อน
พี่น้องพิซซ่าจิ๋ว
โอ้ยแสบไปแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป้าแสบแผลไทยซื้อร้านเพื่อนแน่เนี่ยห้าเพื่อห้าเพื่อนมามือนี่
นี่เด้อครับนี่เด้อครับ
ร้านน้องโปรพิซซ่ามินินะครับ แป้งบางกรอบเอาเดี๋ยว
แป้งบางกรอบก็มี
แป้งหนานุ่มแป้งบางกรอบสรุปมันหนาหรือมันบางเนี่ยครับ
อันนี้เป็นแป้งหนานุ่ม
อ๋อแป้งหนานุ่ม ซิมซิมน้ำก่อน เพราะว่า
แซ่บอีหลีจำกันครับอัน
ต้องการจะเข้าซื้อครับยังไงกันมาครับ
เดี๋ยวขอป้อนเจ้าเด้อ
บ่เป็นยังครับผมเก่งใจ
เอาอันนี้เอาอันนี้ เพราะอันนี้มันบ่คือพิซซ่า
เพราะเขาไม่อยากกินยัง
มันมันบ่เป็นฟิวพิซซ่าอันนี้แซ่บกว่า
ไปกินโบโลนา ไปกินโบโลนา
อืมเดี๋ยวห้องยังเหรอ
เนาะอุ้ยกินเบคอน
เออ
บอไปยังไง นี่ครับ
ขอป้อนนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
บอได้ครับบอได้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 
บ่วางวางบ่ได้เขาอย่าว่ากินฟรี
ก่อนว่าเจ้าป้อนผู้อื่นดอกผู้อื่นเขาไม่ป้อนนั่นวะไอ้เบน
มาป้อนบ่บ่ได้เจ้าอย่าเฮ็ด
ข่อยเป็นคนจ่ายเงินเดือนซุ้มเจ้า
ทุกคน
เอฟ ซี มัน
เอฟ ซี ทุกคนเป็นพยาน เพื่อนป้อนทุกคนยัดเข้าปากทุกคนนะ
ข่อยเป็นคนจ่ายเงินเดี๋ยวซุ้มเจ้าคือจะมาทรมานข่อย
อืม
เฮ้ยน้ำอุ่นเลี้ยงตลอดเลยเว้ย
ธรรมดาล่ะเป็นยังไงเราก็ค่อยออกเงินแล้ว
มา
เราเป็นคนเก็บเงินเก็บทอง
บอกอยู่ว่าปาก
ออกที่ใส่
บอกแล้วต้องให้คอยสอนรีเทนเนอร์ขึ้นเต็มแถวไปเลยตอนนี้
โอ้ยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยกวงสิล่ะเห็นว่าปากมันกวงอย่างนี้ ปากมันกว้างอีหลี โอ้ยเฮ็ดเขียวมาตัว แซ่บปะ เบาดีๆเบาดีๆ
พี่น้องเลยเราจะได้ดีเลย สวัสดีครับอย่าลืมซื้อบัตร
โอ้ยไม่กูกูกับพ่อซื้อเลยรีวิวจักเบาหยัง เออ
คำเดียวสั่นๆต้องมาร้องเองครับ
อะไรวะ
มันมีโปรโมชั่นได้เป็น โปรโมชั่นแน่นอน
อันนี้โปรโมชั่นนะครับผม
สิบแถมสิบโอเวอร์แมน สิบแถมหนึ่ง สิบแถมหนึ่งเออ
ป้าดส่วนที่สุดร้านกูอิ่มกูไม่ต้องกินเขาแล้ววันนี้ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ป้าโทษลำพูน ซื้อสามแถมหนึ่งสามแถมสาม มันยังแซ่บมันยังแซ่บ